สำหรับงานชิ้นที่จะพูดถึงนี้นะครับก็คืองานชามฝาลายน้ำทองลายพระอภัยมณีนะครับ ความพิเศษของงานชิ้นนี้ก็คือเรื่องของลวดลายของลายผ้าอภัยซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าลายผ้าอภัยเนี่ยเป็นวรรณกรรมชิ้นเอกของท่านสุนทรภู่นะครับกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยปกติงานชามฝาลายผ้าอภัยเนี่ยซีนที่เราเห็นอยู่บ่อยๆก็คือเป็นซีนเกี่ยวกับเรือสำเภาเกลียวคลื่นอะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นกันทั่วๆไป แต่สำหรับใบนี้เราจะเห็นว่าซีนที่มันเขียนแตกต่างออกไปนะครับที่ชัดมากที่สุดก็คือเรื่องของจะเป็นครอบครัวนางเงือกที่พาพระอภัยมณีหนีนางยักษ์ถ้าเราสังเกตตัวเกลียวคลื่นเนี่ยเราก็จะเห็นฝีผู้การฝีแปลงในการเขียนลวดลายเนี่ยเออมันเป็นงานที่มีความประณีตสูงการตัดเส้นแต่ละจุดแล้วก็มีการแต้มมีการเดินเส้นทองเข้าไปแล้วก็อย่างจุดที่เป็นเครื่องทรงของนางยักษ์อะไรเงี้ยเราจะเห็นนางยักษ์ซึ่งมี หน้าอกค่อนข้างใหญ่ถือกระบองอะไรแบบนี้นะครับนี่ก็คือแบบเป็นศิลปกรรมแบบไทยแท้ๆเลย รูปทรงที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นชามแบบทรงไทยนั่นเองซึ่งเราเรียกกันว่าอาจจะเป็นทรงบัวอะไรเงี้ยจะเป็นชามปากผายมีฝาปิดงานชามฝาของไทยเนี่ยก็ทรงแบบนี้จะเป็นทรงที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย ในกลุ่มของชามฝาที่เราเล่นกันเนี่ยลายผ้าอภัยมณีนี้ถือเป็นหนึ่งในลายที่ถือว่าหายากมากๆนะครับของที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์นั้นทุกวันนี้ต้องบอกว่าน้อยมากใบที่สภาพดีและสวยนานๆเราถึงจะได้มาสักครั้งหนึ่งซึ่งสำหรับใบนี้ถือว่าเป็นใบที่มีขนาดใหญ่เรื่องของสีสันตัวกระเบื้องเองต้องบอกเป็นถือว่าเป็นงานคุณภาพที่ดีจากโรงงานที่ผลิตในยุคสมัยนั้นนะครับ